สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับ ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กันยายน 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษ ดวงรายปักษ์ปักแรกของเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของท่านยังตกเรือนอริอยู่ความเป็นอริก็ทำให้ท่านรู้สึกเซ็งเบื่อทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจติดนู่นติดนี่ติดนั่นตลอดเวลาท่านต้องทำใจไปหลังจากพ้น 15 กันยาไปแล้วปัญหาเรื่องตรงนี้จะคลี่คลายลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้การเงินของท่านอาจจะจ่ายเยอะไปกับเรื่องของคนในครอบครัวคนในเครือญาติแต่ดาวการเงินก็ยังได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ก็ยังถือว่ายังพอหมุนได้อยู่ยังพอหาได้อยู่เพียงแต่อาจจะหมดไปกับเรื่องของ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการงานตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรย้ายออกจากเรือนวินาศเดินพักเดินถอยหลังเข้าสู่ในเรือนลาภะฉะนั้นในช่วงนี้การงานของคุณเริ่มดีเริ่มอยู่ตัวหรือเริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นฉะนั้นผลลัพธ์ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ยังโอเคอยู่ใครทำงานประจำก็ยังมีโอกาสได้ทำงานประจำอยู่ใครทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็พอที่จะขยับไปได้ในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนความรักก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอยู่ในเรือนพันธุใครมีครอบครัวก็ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็ยังลงเอยยังลงตัวอยู่ยังไม่มีอะไรที่ทำให้คุณต้อง กังวลใจในเรื่องนี้แต่อย่างใดความสัมพันธ์ก็ยังโอเคเป็นไปได้เหมือนเดิมแต่เสี่ยงส่วนที่ จะต้องกังวลใจก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยของตัวคุณเองเพราะดาวประจำตัวตกเรือนอริอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายคนเกิดราศีเมษส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องภูมิแพ้ปัญหาเรื่องไทรอยด์หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคตับหรือกระดูกขาเข่านั่นเองนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีแล้วยังกอดกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรด้วยฉะนั้นโอกาสที่จะได้ทรัพย์ ก้อนใหญ่ก้อนโตในช่วงนี้ก็ยังพอจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีเมษชมคลิปแล้วอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ